สวัสดีค่ะ วันนี้ไนท์จะมาตีเพลงโหมโรงโหมดุสิตนะคะ ก็ไนท์ได้บรรทัดที่ 5 ได้ขอตั้งแต่บรรทัดที่ 1 จนถึงบรรทัดที่ 5 นะคะ หวานวันนี้พี่ใส่รูปป๊อปอาย มาด้วย เรียกเพื่อนๆละกัน ไม่เรียกครูไนท์แล้ว เพราะว่าครูไนท์ลาออกจากโรงเรียนแล้ว กำลังสมัครหางานโรงเรียนใหม่นะคะ แต่ก็จะมาตีขิมให้ฟัง เพลงนี้ชื่อเพลงโหมโรงโหมดุสิตค่ะ อันนี้ขึ้น ครึ่งท่อนนะคะ พอดีตาใน ไม่ค่อยสัมผัสกัน ข้างนี้ทำ cosmetic ข้างนี้ foodmetic ได้ถามหน่อย ทำไมผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียน ขับไล่สายส่งไหนทำไมไม่ให้เขาลองฝึกงานก่อน เผื่อเขาจะมีความสามารถพิเศษ นะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นี่พูดออกโซเชียลเลย ไม่ได้ด่า แต่มาบอก พ่อแม่เขาเสียไปแล้วอ่ะ เขาก็ต้องการ ทำงาน หาเงินเพื่อข้อหนึ่งค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าเน็ต หนูอยากดูทีวีใจจะขาดแล้วเนี่ย หนูอยากดูหนังฝรั่ง ช่องมอนนายทีวีอ่ะ ช่อง ไว้ที่คุณปื้มเขาชอบขายของกิ้งกิ้งอ่ะ หนูก็มีหัวใจ อาจารย์จรัสศรีพุทธการก็มีหัวใจ มาด่าหนูทำไมไม่ทราบ หนูไม่ได้ไปหาคุณหญิงเลย หนูไปหาอาจารย์อเนกวิทย์เต็มบุญเกียรติ หนูไม่ได้ไปหาด็อกเตอร์อ้อยศิริกันนาวุฒินิพรพินิจเลย หนูไปหาอาจารย์แพทย์ เขามีลูกอ่ะ หนูต้องดำเนิน ไล่ตามลูกเขาไหม หนึ่งเขายังเล็กอยู่อ่ะ อนุบาล2อนุบาล3อย่างเจ้า ทศพล มันเรียนอยู่ปราโมทรามอินทรา จริยธรรมจรรยาบรรณทำไมไม่กลับมาอ่านอีกที 1. ผู้ปกครองกับเด็ก และตัวนายเอง อาจารย์เจษศรีก็บอกนายไม่ใช่เหรอว่า ห้ามไปยุ่งมันผิดกฎหมาย แล้วโทรมาด่านายเนี่ย มันหมิ่นประมาทนาย เพราะว่านาย ด่าว่าประสาทโง่เขาควาย ถ้าชาติหน้าเป็นควายบ้านไหนอ่ะ จะรู้สึกยังไง เหม็นกลิ่นโคลนสาบควาย งั้นมึงไปเอาเขาของซานตาคลอสมาใส่ไป ไปเอาเขากวางเรนเดียร์มาใส่ไป และอันเนี้ย คุณหมอเขาให้หนูมา เขาฝากเงินมาให้หนูซื้ออะไรก็ได้ที่หนูชอบ หนูเลยมั่นหมอพลังสั่นไหวอันนี้หนูพูดจริงๆ หนูขอแถลงข่าวของ SPU Channel หน่อย เมื่อก่อนหนูเป็นดารา หนูเจอพี่กาละแม หนูเจอสี่สาว เมื่อก่อนมันมีสี่สาวกาละแม พี่กาละแมน่ารัก เล่นหนังเรื่องกดไลค์กดเลิฟ ชลวิศาถามจริง วิชาด็อกเตอร์คำเพชรณภูริปัญญา ลอกข้อสอบได้ไหมคะ ลอกสมาร์ทโฟนได้ไหมคะ ถ้าเป็นนะอยู่โรงเรียนมัธยม จะเลือกไม้ขิม หรือว่าไม้ยาว หรือว่า ยืนคาบไม้บรรทัดหน้าห้องแบบโดบีตะ นะ สั่งสอนตักเตือนมาชุดไปเวท เพราะว่าที่โรงเรียนเดี๋ยวนี้ ใส่ชุดไปเวทได้1 วัน ในขอวันพฤหัส เพราะหนูเกิดพฤหัส และแรงกับใครเพื่อนเลย น้ำก็หมดแล้ว อันนี้ได้ออกโลกโซเชียลถึงอินเทอร์เน็ต กระทรวง ICT ไม่ต้องมาด่าไหน ไหนคุยไปด้วยเล่นขิมไปด้วย เพลงโหมโรมเนี่ยนะลูก มันตียาก ภาษาไทยเดี๋ยวท่องให้ฟัง ปอปา นั้นหายากต้องลำบากพายเรือไป ขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน แช่เย็นก็เสียไฟ หุงต้มใช้แก๊สทั้งนั้น พลังงานก็หมดกัน โอ้ลูกหลานจำจงดี อีกอันหนึ่ง ซูโม่ร้องทุกวัน ไม่มีเดือนไม่มีดาวมีแค่ฉันและก็เธอสมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที ปั่นจักรยานกะลากระป๋อง จะให้ซื้อจักรยานมาลากกระป๋องไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าฐานะปานกลาง การแต่งงาน ไหนเอาจักรยานไหนมาถ่ายพรีเวดดิ้งก็ยังได้ เราก็ทำงานแต่งงานให้มันเล็กลง อย่าเยอะ แต่งงานแป๊บเดียว เขารู้ใจเราเรารู้ใจเขา เขาซื้อให้เราหนูคบกันมาตั้งนานแล้ว หนูคบตั้งแต่ อายุ2 ขวบด้วยซ้ำ เก็ตนะคุณหมอเบญจพรตันตรศูนย์กับพี่ฮ่องเต้ ไปเป็นชู้เขาไปเป็นเมียเขา ซูโม่มันดำเพราะว่ามันเก็บเผือกเก็บมันเก็บฟักทอง มันอยากมากรุงเทพเพราะอะไร มันไม่เคยเห็นสิ่งสวิไล มันก็มีหัวใจที่อยากท่องเที่ยว ทำงานโรงแรมท่องเที่ยวอินโดนีเซีย นายก็ดีใจที่ได้ 5,000 เยนกลับมา นายก็ดีใจที่ได้ 5,000 ของอินโดนีเซียกลับมา นายตักเตือนรวมถึง ทุกคนเลย จะเอาไม้ขิมหรือไม้ค้องหรือ